คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคค่ะ ก็กราบสวัสดีนะคะมิตรรักแฟนเกมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยกับเจ๊ขวัญนะ วันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ เรามาพบกันในเกม Thai River Wonder หรือเกมตลาดน้ำของเราในเกมตลาดน้ำ <laughs> มากับทุน 407,000 นะ เรามาดูกันว่าวันนี้มันจะเป็นยังไงนะกับเกมตลาดน้ำนะ ขอเป็น limit bet นะ ก็คือ bet สุดเลยนะ ไม่รู้ว่าจะแตกหรือไม่แตกเกลือหรือไม่เกลือมาดูกันนะ ช่วงนี้ตลาดน้ำไม่ค่อยได้เข้าเล่นนะ ช่วงนี้ดูดแรงเกินไปไหมอ่ะ เอ้ย เข้า scatter แล้วทุกคนเพิ่งเปิดฉากมานะ เข้า scatter แล้วพ่อแม่พี่น้องเด้อ อย่าไปว่าเขานะ อย่าว่านอนนะ หรือว่าน้องจะแจกนะวันนี้ ไปดูกัน ค่ายเกมที่เจ๊ขวัญเล่นไม่ค่ายเกมของ PG Soft หรือ PG Slot นะจ๊ะทุกคนใครสนใจอยากทดลองเล่นก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่แนะนำนะคะ อู้320 ยังไงก่อน ขอคูณเถอะ มีดอกคูณไหม สวย 3,800 อะไรกันครับเนี่ย อาจจะแตกไม่ค่อยหนักนะทุกคนแต่ว่าก็โอเคอยู่นะ ยังไงก่อน โอ้โห 9,600 เฮ้ย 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 พระเจ้าช่วย มานัดแรกก็บวกไปแล้วอะครับผม เฮ้ย ที่จริงกลับบ้านได้นะ ดอกเดียวกลับบ้านได้นะทุกคน โอ้ บวกมาแล้วทุกคน บวกมาแล้วตอนนี้ 23 แล้ว 423 425 เฮ้ย เฮ้ย แม่เจ้าคูณกระหน่ำ โอ้ free spin รอบเดียวคือกลับบ้านได้ทุกคน เลิศ โอ้คุ้มค่าที่คุณคู่ควรนะ <laughs> ไปอีกนิด ไปต่ออีกนิด ไปต่ออีกหน่อยนะ ยังไง เฮ้ย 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 ดูดแล้วครับ ดูดแล้วครับผม อาถรรพ์มีอยู่จริง อาถรรพ์มีอยู่จริงโอ้ย อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ดูดแรงมาก พระเจ้า พระเจ้าช่วย กล้วยต้ม โอ้ย ยังไง ชีวิต ไปต่อ เฮ้ย อย่าบอกนะ รอบนี้ ตลาดน้ำเล่นเราแล้ว เฮ้ย เมื่อกี้น่าจะหยุดอะทุกคน มันบวกมาแล้วอะน่าจะหยุดเนาะ ไงก่อน เฮ้ยเฮ้ย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกคน อาจมีนองน้ำตา โอ้โห ดูดแบบไม่ปราณีนะ โอ้เศร้าใจเลย เมื่อกี้กำลังดีใจนะ เออ สวยนัดนี้906เศร้าเลย เสียงนี้คือเศร้าเลย เออ มาอยู่ มาอยู่ เป็นระยะระยะนะชับประมาตทานาอยู่ เออ ไปก่อนลูกไป <coughs> โอ้ยยิ่งเจ็บคอนะทุกคน ชีวิต ใครสนใจอยากทดลองเล่นก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะ สามารถเข้าไปทดลองเล่นได้ แต่ว่าช่วงนี้ไม่แนะนำตลาดน้ำนะทุกคน แนะนำเป็นเกมอื่นนะ ตลาดน้ำไม่ work แล้วเนี่ย ดูดิ โห เมื่อกี้คือบวกมาตั้งเยอะคือดูดแบบกลับอะทุกคน จีร้องไห้นะ น้ำตาจีไหล ยังไม่หมดสงครามนะทุกคน อย่าเพิ่งนับศพทหารนะทุกคน ศึกยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะ อุ้ย ทุกคนมันดูดแล้ว มันดูดอีกแล้ว อุ้ย เป็นขวัญเศร้านะ ถ้าท่าทีมันไม่โอเคเราก็ต้องแบบว่าหยุดนะทุกคน เราต้องดูเชิงด้วยนะ ไม่ว่าจะเกมไหน บางทีเราเล่นแบบ ทุกเกมมันก็ไม่ได้แตกทุกเกมนะทุกคน เออ มันก็มีบางเกมที่เข้าบางเกมที่ไม่เข้านะ เออ ต้องพิจารณากันนะ เออ แต่วันนี้ขออีกสักหน่อย อ่ะ อย่างน้อยๆไม่ให้น้ำตาไหลนองก็พอ <laughs> เฮ้ย อะไรอ่ะ ดูดจัดมาก ดูดไม่ไหว ตลาดน้ำ ที่จริงตลาดน้ำนี่ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะ รอบนี้จะทำให้ผิดหวังหรือเปล่า ต้องดูนะทุกคน ต้องดู อุ้ยมะม่วง 3,000 เอ้ยชมพู่ เฮ้ยปลาหมึก <laughs> คือตื่นเต้นกับทุกอย่าง เฮ้ยมะนาว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แตกแล้ว ทำไมต้องตื่นเต้นกับทุกอย่าง 5,820 นะดอกเมื่อกี้รัวๆนะ อะไรก่อน เฮ้ย เฮ้ย สวยดอกเนี้ยวายรัวเลยนะ ชมพู่ มันอะไรกันครับเนี่ยทุกคน เอ้ย 4,000 ได้อยู่ ขอต่อ ขอต่อ ฟาบเข้าไป โอ้โห ซื้อดอกนี้ เลิศนะ วาดเลย เฮ้ยคิวเข้าไหวแล้ว ดอกนี้10ไม่เหลือ เลิศฟาดอุ้ยเริ่มกลับมาแล้วทุกคน ชีวิตเริ่มกลับมาแล้ว800โอ้ยทำไมดอกไม้ไม่เข้า เฮ้ยทุกคนเริ่มกลับมายิ้มได้แล้วนะ ยังไงเอ้ยจะดูดอีกแล้ว โอ้ชีวิต แขวนอยู่บนเส้นได้ชัดๆ <laughs> ตอนนี้ ไม่น่ารักหรือเปล่า ยังเท่าทุนอยู่นะทุกคน เฮ้ย scatter ความหวังของหมู่บ้านมาแล้วทุกคน ได้รอบนี้จะกลับเลยนะ เท่าไหร่ก็เอานะ บอกเลย ถ้าเกลือก็กลับเหมือนกันรอบเนี้ย ถือว่าเขาไม่แจกละ ถ้าเขาไม่แจกก็คือไม่แจกนะ เราก็ต้องกลับบ้านนะ น้ำตาเช็ดหัวเข่าแป๊บ ดอกใหญ่ดอกโต 1,600 แม่เจ้า เหลือ8 free spin สู้เขา เอ้ย เอเต็มระบบ 6,000 พระเจ้า พระเจ้า เฮ้ย ตอนนี้คือลุ้นแบบอ้าปากค้าง อ้าปากค้าง อ้าปากค้าง ฮัลโหล เฮ้ย เฮ้ย เอ โอ้โห โดนแต่หนัดไม่หนักนะ คูณเป็น คูณ8แล้วนะทุกคน ตอนเนี้ย ขออีกหน่อย ขออีกหน่อยนะสุดท้าย ไม่แจกนะทุกคน บวกมา 10,000อุ้ย เราได้คืนนะเมื่อกี้ เรามา 470,000นะ เรารับไป 460,000โอ้บวกมาอยู่นะทุกคน โอเค เท่านี้เราก็กลับดีกว่าเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ๊ขวัญด้วยนะ เจ๊ขวัญมาเท่านี้แหละ เดี๋ยวหมดตูดนะ บวกมาก็ดีใจแล้วนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ ไว้พบกันใหม่นะ